วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
วันนี้ทั้งหมด ขออนุญาตเสือกอะนะ
ค่ะ
แม่ติดต่อกลับมาบ้างไหม
คือจริงๆอ่ะคือแม่เขาก็คือคือเขาก็อยู่กับกับกับเราในครอบครัวนี่แหละค่ะ
อืม
คือคือคือโอเคว่าแม่อาจจะเขาอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอาจจะมีมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่หนูแค่รู้สึกว่าคือในเมื่อสังคมเขาอาจจะไม่ได้ให้โอกาสแม่หนูแต่มันก็มันก็ไม่ใช่เหตุผลอะไรที่เราจะไม่ให้โอกาสแม่ตัวเองอะไรเงี้ย
อืมก็แม่ตัวเองอ่ะ
ใช่หนูแค่รู้สึกว่าคนเราสามารถแบบเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ได้แล้วก็หนูก็เห็นความพยายามในการที่แม่ของตัวเองใช้หนี้เหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เจ้านี้แต่ก็มีอีกหลายๆเจ้าที่เขาพยายามใช้หนี้แล้วเขาก็เหมือนปรับปรุงพฤติกรรมในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่อยากทำให้ตากับยายแบบลำบากใจด้วยก็คือว่า
อืม
เน้นความสบายใจเป็นหลักแล้วมีอะไรค่อยคุยกันดีกว่าหนูเชื่อว่าทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
อืม ในเมื่อเรายังมีแรงที่จะทำอยู่เนอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูก็สู้แล้วก็ทำงานทุกวันนะคะ
อืม
อย่างที่น้องบอกบอกว่าตอนนี้ตอนแรกๆไม่รู้ว่าคือด้วยความที่น็อตเข้าใจป่ะเข้าใจเลยนะเว้ย
ใช่
ว่าทำงานเท่าไหร่มันไม่มีโอกาสได้ใช้หรอก
อืมเพราะจริงๆเราเวลาเราทำงานเราก็บริหารเงินของเราเองนะแต่
ถูกแต่อันนี้มัน
ใช่
เมื่อเหตุใดมันมีเหตุบังเอิญมาซึ่งเราคาดเดาไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ย
ใช่
มันน้องขออนุญาตถามอีกคำถาม ต้องใช้อีกกี่ล้านลูกตอนนี้ที่เขาบอกมา
คือจริงๆคือในส่วนของแม่แนทอะคือเขาก็ใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
อ๋อแม่เองก็หามาใช้ด้วยใช่ไหมอืม
ใน ใช่ใช่ค่ะแม่หนูก็ทำงานเหมือนหาใช้ด้วยแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยก็ถามว่าเยอะไหมคือมันคือ
ครับ
ก็หลายล้าน
ก็ก็เงินละครแบบเป็นเรื่องที่เราเล่นนะคะใช่
อืม
ในการที่เราจะเอาไปต่อรองเพื่อที่จะแบบว่าอ่าไม่ไม่ยึดบ้านได้ไหมแต่เสนอเงินจำนวนนี้แล้วแบบที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวแม่แนทก็จะพยายามแบบผ่อนต่อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็อยู่ในการแบบต่อรองคุยกันอยู่ค่ะพี่มดใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งพี่เกลือ
ใช่ค่ะก็โชคดีมากๆที่วันนั้นอ่ะ
พี่เกลือหาทนายให้หนู
ใช่ก็คือไปถ่ายรายการแล้วก็เจอพี่เกลือค่ะแบบขอบคุณพี่เกลือมากๆแล้วก็ส่งทนายมาแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็พยายามหาข้อสรุปที่ดีที่สุดทั้งสองฝ่ายซึ่งแนทเข้าใจนะในมุมของเจ้าหนี้แล้วก็ในมุมของคุณแม่ด้วยเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าเราเอาเอาเปรียบเขาอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจว่าเวลาถ้าเราถูกยืมเงินเราก็อยากได้เงินคืนเหมือนกันแต่ก็อยากให้เขาแบบเข้าใจเราด้วยว่าคือเงินก็หาค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วเงินที่เราแบบ
อืม อืม ครับ
support ตรงนี้หรือว่าเงินที่เราหาให้เขาอ่ะมันคือที่สุดของเราแล้วจริงๆค่ะ
อืม
คือดาราบางทีจะคุณอย่าคิดว่า
ใช่
อย่าคิดว่ารวยนะ
พวกเราก็ได้เงินพอๆพวกคุณแหละฮะแต่
อย่าลืมว่าระยะเวลาในการทำงานเรายาวนะตอนหนึ่งชิ้นงานมันยาวกว่าจะ
ฮะ อย่าง
ใช่
ได้เงิน
ละครเรื่องนึงน้องถ่ายมาเป็นปีถ้า
เป็น
ใช่ค่ะ
กี่ปี
ปี
เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปี
ใช่บริการหมอลำคือเป็นปีใช่ค่ะ
ยิ่งช่วงโควิดนี่หนักเลยเนอะบางเรื่องเป็นสามปีนะตอนนี้
ใช่แล้วก็แบบทำงานคือทำงานก็ตื่นตั้งแต่แบบตีสี่เสร็จก็สี่ทุ่มห้าทุ่มวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งอาทิตย์
<laughs> ใช่ไหม อืม
อย่างที่บอกว่าอู้ถ่ายละครแล้วรวยไม่อย่าไปคิดว่า
ใช่
ก็พอได้แต่ก็ไม่ถึงขนาดรวยเป็นเศรษฐีอะ
คือมันก็เป็นล้าน แต่ถ้าสมมติวันดีคือดีแบบอันเนี้ยมันมันก็มีรายจ่ายออกมาเป็นล้านเหมือนกัน
เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆอะอืม
มันก็ไม่เหลือหรอก
ครับ
ใช่
ตอนนั้นเขาบอกน้อง งงไปหมด ว่าจะเริ่มจับต้นชนปลายคือมันไม่คือเงินละครอ่ะมันก็ต้องรอถ่ายเสร็จเราถึงจะเห็น
ใช่ใช่ค่ะ
ถูก
ใช
ก้อนเงิน
อ
่
หรือแม้กระทั่งออกเราไปเล่นเกมโชว์อ่ะกว่าจะได้ครบแสนเนี่ยต้องออกกี่รายการ
อกอากาศด้วย อืม ใช่
ถูกต้องป่ะ
จริงค่ะพี่มด
อืม
แฉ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 สดสดแฉแฉ วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้